สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีวันอังคารที่ 27 กันยา 2565 นะครับ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามี FC แวะเวียนมาสอบถามกันหลายท่านเหมือนกันนะครับ ขอบคุณ FC ด้วยนะฮะที่แวะมา สอบถามเรื่องพระนะครับ แล้วก็มี คอมเมนต์ใน YouTube สอบถามมา เรื่องพระของขวัญพิมพ์พระรอดนะครับ มีหลายท่านน่าจะเข้าใจผิดหลายๆอย่าง หลายๆปี <laughs> ถามกันเยอะเลยนะครับ ถามกันเยอะเลยว่าพระของขวัญ สร้างปี 37 ออกปี 53 มีไหม จริงๆแล้วไม่มีนะครับ ไม่ได้สร้างนะครับ ปี 37 เขาสร้างปี 52 นะครับ แล้วก็ออกให้บูชาปี 53 ซึ่ง ผมไม่อยากจะทำเป็นคลิป ถ้า FC อยากรู้พิมพ์ไหนปีไหนนะครับ ให้มา สอบถามในช่องของผมนี้นะครับ ผมจะไม่ไปแสดงความคิดเห็นในช่องของท่านอื่นนะมันเป็นการไม่ดีนะครับ มันเป็นการไม่ดี เพราะว่าผมอยู่ในวัดส่วนท่านอื่นๆ ไม่ได้อยู่ในวัดนะครับ เดี๋ยวมันจะดูไม่ดี เป็นการไม่เหมาะสม เอาเป็นว่าอยากรู้รุ่นไหนให้มาสอบถามในช่องนี้ก็แล้วกันนะครับ มาชมกันต่อมาชมกันต่อ ชมกันต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มาชมต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วเป็น เนื้อสัตตะลมดำ คลิปนี้จะเป็นเนื้อสัตตะ ธรรมดา แล้วก็เนื้อทองฝาบาตรให้ชมสององค์เลยอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะต้องไม่เสียเวลาทำหลายคลิป เพราะว่าองค์เดียวกัน เพียงแต่คนละเนื้อแค่นั้นเอง อ่ะมาชมกันเลยนะครับ มาชมกันเลย จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ นี่ซึ่งไม่ใช่กล่องของเขานะครับ กล่องจริงๆ แรกๆเลยต้องเป็นรุ่นเสาห้านะครับ หน้ากล่องต้องเขียนว่าเสาห้าแต่นี่เป็นรุ่นมหามงคล ใส่กันได้หลวงพี่ก็เลย ไปเอากล่องเนี้ยมาใส่พระให้ แต่พระเป็นรุ่นเสาห้าปี53นะครับปลุกเสกพิธีเสาห้าวันเสาห้าค่ำเดือนห้า ตรงกับวันที่20มีนา53นี่สองเนื้อนะครับคลิปนี้ให้ดูสองเนื้อเลย ซ้ายมือจะเป็นเนื้อสัตตะโลหะขวามือจะเป็นเนื้อทองฝาบาท ทองฝาบาทหรือว่าทองเหลือง เดี๋ยวชมทีละเนื้อนะครับ ชมทีละเนื้อชมทีละเนื้อ ซูมขึ้นมาให้ดู เนื้อสัตตะโลหะ บางองค์ จะมีคราบขึ้นนะครับ มีคราบขึ้นคราบขาวๆ ถ้าให้ผมเรียกผมก็จะเรียกว่า เป็นขี้เกลือขึ้นนะครับ คราบขี้เกลือขึ้น อันนี้ผมใช้แปรงปัดออกแล้วนะครับ จริงๆในหนังสือก็มีนะครับ ที่เขาถ่ายไว้จะมีขี้เกลือขาวๆขึ้น เหมือนคราบเบ้า แต่ว่าไม่ใช่คราบเบ้านะเป็นขี้เกลือขึ้นที่หลัง นี่ครับตรงนี้ นี่ตรงนี้นี่ อันนี้ไม่ได้ เช็ดออก ส่วนตรงนี้ผมเช็ดออกไปแล้ว แต่ออกไม่หมด ครับขี้เกลือขึ้น หลวงพ่อทวด วัดห้วยมงคล ใต้ฐานจะ อุดข้างไว้นะครับข้างก็คือชันนรงค์นะอุดข้าง ฝังแร่แบบไม่เจรไนนะครับแล้วก็ผงขาวๆนี่เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูผงขาวๆนี่ เป็นผงบางขุนพรหมนะครับ ผงขาวๆนี่คือผงบางขุนพรหม พระสมเด็จบางขุนพรหมที่แตกหักแตกหักหลวงพ่อเอามาโรยโรยฝังเข้าไป ให้ช่างฝังเข้าไปนะครับ ซึ่งคนที่ ปิดข้าง ฝังแร่พวกนี้เข้าไปท่านก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ท่านไม่อยู่แล้ว คนที่ทำนี้ไม่อยู่แล้ว ท่านได้เสียไปแล้วนะครับ เนื้อสัตตะโลหะองค์นี้สวยนะครับนี่ ผมว่ามองดูสวยกว่าเนื้อสัตตะลมดำอีกนะครับจะเห็นชัด จมูกโด่งๆ สวยเลยนะครับนี่ ห้อยคอได้หรือจะซื้อครอบมาใส่ตั้งหน้ารถก็ได้นะครับ ความสูง 2.8 เซนหน้าตัก 2 เซน ลองวัดเอานะครับว่าจะแบบใช้แบบห้อยคอหรือแบบตั้งหน้ารถได้ทั้งนั้นเลย นี่แล้วก็เนื้อทองฝาบาทนะครับ ชัดไหมซูมขึ้นมาดู สวยไหมสวยไหม เนื้อทองฝาบาท เหมือนกันนะครับอุดข้างฝังแร่เข้าไปเหมือนกัน แต่องค์นี้ออกสีทองทองก็จะสะท้อนตาเราหน่อยหนึ่งนะครับ มีคราบขี้เกลือขึ้นเหมือนกันนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ หน้าตา คมชัดเหมือนกัน หน้าตาคมชัดเหมือนกัน แต่จะออกสีเหลืองๆเงาๆหน่อยมีคราบ ขี้เกลือกำลังขึ้นจริงๆแล้วมันคราบนี่มันล้างได้นะปัดได้นะครับใช้แปรงปัด วัดห้วยมงคลอยู่ด้านหลัง สำหรับผู้ที่ชอบสีทองทอง ส่วนตัวผมไม่ชอบเพราะว่ามันสะท้อนแสงสะท้อนตาเราเงาเงาหน่อย เนื้อสัตตะน่าจะสวยนะครับ เนื้อสัตตะอาจจะสวยกว่าแล้วแต่ความชอบนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน นี่ เนื้อสัตตะ จะดู คมชัดไม่สะท้อนแสงไม่สะท้อนตาเรา ตัวนี้สร้างมาเยอะนะครับสร้างมาเยอะ3เนื้อนี้เนื้อละ999องค์นะครับเนื้อละ999องค์แต่รู้สึกว่าเนื้อสตะลมดำจะหมดก่อนเพื่อนนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเคยออกมาแล้วครั้งหนึ่งส่วนเนื้อสตะกับเนื้อทองฝาบาทนี่ยังไม่เคยออก มาให้บูชา นี่นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ตั้งหน้ารถได้ห้อยคอได้ สนใจ รุ่นไหนก็ก๊อปหน้าจอไว้เลยนะครับก๊อปหน้าจอไว้แล้วก็ส่ง add ไลน์ส่งไลน์มาให้ทางเจ้าหน้าที่ดูนะครับว่าอยากได้รุ่นนี้รุ่นนี้ ส่งไลน์มาหรือจะโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับกับเบอร์ 081-858-6661 ถึง 64 4 หมายเลขด้วยกันนะครับโทรมาสอบถามก่อน เมื่อเช้าก็มี FC โทรมาจากโคราชโทรมาสั่งพระสอบถามพระ เมื่อวานก็โทรมาจากไหนนะเมื่อวานอเมริกา โทรสายตรงมาจากอเมริกาเลยนะครับผมก็นึกว่าเบอร์ call center <laughs> ผมว่าจะไม่รับแล้วนะครับเมื่อวานนี้ มีเลข หลายตัวด้วย มีเครื่องหมายบวกขึ้นมาก่อนด้วยผมก็นึกว่า call center <laughs> ผมจะไม่รับแล้ว สนใจก็ add ไลน์มาสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ อยากได้รุ่นไหนก๊อปหน้าจอไว้นะครับดูคลิปไหนคลิปไหนก็ก๊อปหน้าจอไว้ส่งมาในไลน์วัดเลยนะครับส่งรูปมา สององค์นี้ให้ร่วมทำบุญองค์ละ599 บาทนะครับองค์ละ599 บาท มีค่าจัดส่ง80 บาทไม่เกิน20 องค์นะครับถ้าเยอะกว่านั้นก็สอบถามเจ้าหน้าที่เอานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาไปชม ห้องพระอีกทีหนึ่งว่าเหลือรุ่นไหนบ้างนะครับพอดีมี FC อยากชม ผมยังไม่ได้ไปถ่ายให้ชมเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ